ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ms Auto Review วันนี้เราจะพาไปรีวิวรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 BYD Shark 6 ซึ่งไม่ใช่กระบะธรรมดาแน่นอนมาดูกันว่าในเรื่องของดีไซน์ภายในสมรรถนะ และราคานั้นจะน่าสนใจแค่ไหน เริ่มจากภายนอกตัวรถ BYD Shark 6 มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดัน และล้ำสมัยด้านหน้าติดตั้งกระจังขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดแบบเส้นคาดยาวตลอดแนวฝากระโปรงเสริมความโดดเด่นด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทรงพลังโครงสร้างของรถใช้แบบ Body on Frame Ladder Frame ซึ่งเน้นความทนทานตัวเครื่องยนต์เป็นแบบเบนซินเทอร์ 1.5 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 321 กิโลวัตต์ และแรงบิด 650 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 5.7 วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะในคลาสนี้ระยะความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ราว 230 มิลลิเมตร มุมไต่ และมุมจักรอยู่ที่ 31 องศา และ 19 องศา ตามลำดับเหมาะสำหรับการลุยทางทุรกันดารแต่จุดสังเกตคือไม่มี diff lock และเกียร์โลทำให้ยังไม่เหมาะกับการลุยหนักเท่ากับกระบะออฟโรดสายโหดบางรุ่น ต่อกันที่สมรรถนะการขับขี่ BYD Shark 6 ใช้ระบบ Plug-in Hybrid PHEV ที่ให้ระยะทางขับด้วยไฟฟ้าล้วนประมาณ 100 กิโลเมตร มาตรฐาน NEDC มาพร้อมแบตเตอรี่ Blade LFP ขนาด 29.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงเมื่อพลังงานไฟฟ้าหมด เครื่องยนต์จะทำหน้าที่เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำให้วิ่งรวมได้ไกลถึง 800 กิโลเมตร การขับบนถนนทั่วไป ให้ความรู้สึกนุ่มเงียบและ smooth จากแรงขับของมอเตอร์ไฟฟ้าแต่เมื่อลุยทางขรุขระระบบช่วงล่างจะค่อนข้างแข็ง และสั่นสะเทือนมากกว่าคู่แข่งบางรุ่น ส่วนกำลังลากจูงอยู่ที่ 2,500 กิโลกรัม แบบเบรก ซึ่งถือว่าใช้ได้แต่ยังน้อยกว่ากระบะดีเซลบางรุ่น ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV หรูใช้วัสดุแบบ Soft Touch พร้อมเบาะหนังสังเคราะห์ที่ดูพรีเมียมพื้นที่โดยสารกว้างขวาง โดยเฉพาะเบาะหลังที่เอนพิงได้มากระบบ Infotainment จัดเต็มด้วยจอทัชสกรีนหมุน ได้ขนาด 15.6 นิ้ว พร้อมมาตรวัดดิจิทัล ชาร์จไร้สายลำโพง Dynaudio 12 ตัวและช่องเสียบ USB รวมถึงเต้ารับ 230 โวลต์ที่ท้ายกระบะจุด สังเกตเล็กน้อยคือปุ่มควบคุมทั้งหมด เป็นแบบสัมผัส และมีแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยเมื่อขับบนถนนขรุขระ ในส่วนของราคาเริ่มต้นที่ 57,900 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ก่อนภาษี และค่าจดทะเบียน ส่วนในปากีสถานรุ่นท็อปเปิดราคาที่ประมาณ 19,950,000 รูปีปากีสถานถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับสมรรถนะความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ได้ โดยสรุปแล้ว BYD Shark 6 2026 คือกระบะยุคใหม่ ที่รวมพลังไฮบริดเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมมันอาจไม่ใช่สุดยอดรถออฟโรดสำหรับการลุยหนักแต่สำหรับคนที่ต้องการกระบะที่ทรงพลังทันสมัย และอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ นี่คือรีวิวของวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Ms Auto Review แล้ว เจอกันใหม่ ในรีวิวรถรุ่นต่อไปครับ รถยนต์ส่องแสงแวววาว